วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง ยักษ์เล็กตีกับยักษ์ใหญ่ ตุ้มมะตุ้มมะตุ้มตุ้ม เอ้าตุ้มมะตุ้มมะตุ้มตุ้ม มารุมมาตุ้มรวมกลุ่มนั่งใกล้ คนไหนอยากฟังเรื่องยักษ์ สนุกยิ่งนักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ หน้าบึ้งเขาเรียกหน้ายักษ์ ช่างน่าเกลียดนักน่ากลัวเกินใคร ตัวใหญ่เขาเรียกร่างยักษ์ น่าแปลกใจนักยักษ์เล็กมีไหม ยักษ์เล็กตีกับยักษ์ใหญ่ คือยักษ์ตนใดหนูรู้ไหมเอ่ย มีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า ยักษ์วัดแจ้งท้าตีท้าแทงกับยักษ์วัดโพ เดิมทียักษ์เล็ก คือยักษ์วัดโพ เป็นเพื่อนรักกับยักษ์ใหญ่ คือยักษ์วัดแจ้ง ทั้งสองสนิทกันมาก อยู่มาวันหนึ่ง ยักษ์ทั้งสองตะโกนพูดคุยหยอกล้อกัน จนเกิดท้าทายกันขึ้น บางตำนานเล่าว่า ยักษ์วัดแจ้งโกรธจัดที่ยักษ์วัดโพขอยืมเงินไป แต่ไม่ยอมใช้คืน จึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาตีกับยักษ์วัดโพ ตรงบริเวณท่าน้ำ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ต้นไม้หักโค่น พื้นดินราบเป็นหน้ากลอง ก็ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ ร้อนถึงยักษ์วัดพระแก้ว ต้องมาห้ามปราม ยักษ์จอมโมโหร้ายจึงเลิกรา แยกย้ายกลับวัดกันไป